กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นรถ Mazda CX-8 เข้ามาเปลี่ยนยางพร้อมจัดความหนึบให้รถด้วยการเปลี่ยนโช้คหน้าหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางเป็นโช้คยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Mazda CX-8 นะคะ เป็นยาง YOKOHAMA นะคะ รุ่น Blue Earth XT AE61 ไซส์ 235/55 R19 นะคะ เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นโช้คที่จะใส่กับ Mazda CX-8 นะคะ เป็นโช้ค Tein รุ่น ENDURAPRO นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกระบอกสีเขียว ช่วยทำให้รถนะคะ ไม่โยนไม่ย้วยทางร้านก็ขอแนะนำเลยนะคะ โช้ค TEIN ENDURAPRO นะคะ ตัวนี้ ค่ะสำหรับรถ Mazda CX-8 ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง YOKOHAMA นะคะ รุ่น Blue Earth XT AE61 ไซส์ 235/55 R19 นะคะ เป็นยางดอกละเอียดนุ่มเงียบเหมาะกับรถยนต์ SUV และ CUV นะคะ มาพร้อมโช้คหน้าหลังของยี่ห้อ Tein รุ่น ENDURAPRO นะคะ จัดความหนึบให้รถด้วยการเปลี่ยนโช้คหน้าหลังเลยนะคะ เป็นโช้คแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้กระบอกสีเขียวลูกค้าท่านอื่นสนใจนะคะ จะมาจัดความหนึบให้รถก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ารถ Mazda CX-8 มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ